เอาพริกลง โอ้โหมาทีไรต้องกินจริงๆนะร้านนี้มาม่าฟ้าธานีเนี่ยสุดยอด มาม่าฟ้าธานีทีเด็ดคือไอ้พริกตัวนี้นี่แหละมันบ้าคลั่ง โอ้โห อุ้ย โคตรเลิศ ดูสี โอ้ย สองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มลุยครับ โห เหงื่อเต็มหน้าเอา ต้มน้ำเหอะเชื่อดิ ลุยครับ มาม่าฟ้าธานีร้านนี้มาเชียงใหม่ต้องโดนจริงๆ คือความแน่นอน อร่อยเข้าใจง่ายและราคาโคตรดีเลยอะมาลุยกันแซ่บพริกเผาพร้อมมากนะฮะโอ้โหแดงเถือกเลยคือหมูสับเนาะปลาหมึก แล้วก็ลูกชิ้นครับชอบความสีเตาเรียงแบบเนี้ย เนี่ย หมูสับหมูสับใส่ลงไป นี่นะ นี่นะ อ้าว โอ้โห คือเดือดๆแบบนี้โคตรได้ feel อ่ะ โอ้ยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับสวยมากน่ากินสุดๆมาม่าฟ้าธานี มาทีไรต้องได้กินทุกทีโอ้โหดูดิดูความเข้มข้นอร่อยเข้าใจง่ายมากๆชิมน้ำดูก่อนเลย อ้าย แล้วความแซ่บคือขวดนี้พริก เขย่าไม่ออกอ่ะ <laughs> ออกไหมออกไหม เนี่ยเนี่ยคือความเผ็ดความเดือดโอ้โห นี่ พริกตัวเนี้ยคือไฮไลท์ บอกเลยว่าโคตรเผ็ดใครอยากได้แซ่บมาม่าฟ้าธานีใส่พริกเพิ่มลงไป โอ้โหดูดูน้ำดูน้ำชิมน้ำก่อน อ๋อ อือหือ ยังเดือดมาดูไข่ดูไข่ นี่ ไข่นะฮะ ยังแรม ไข่นะมันอันนี้แหละมา เวลากินนะดูเส้น แล้วดูพริกที่ใส่ไป โอ้โห ลุยครับ อื้อหือ โคตรอร่อยโคตรเลิศ หมูสับ มาต้องกินจริงๆอื้อหือลุยฮะ อืม มันหอมพริกไทยอ่ะ แล้วน้ำซุปมันมีปลาหมึกแห้งด้วยอ่ะ มันมีหมึกด้วย โอ้โห อร่อยเข้าใจง่ายมากลุยครับ อือหือ ลูกชิ้น โอ้ยอย่างเลิศ ลุยครับ ดู อืม สามสองมาเทรวมเลย ดูดิคำวัน รวมเป็นหนึ่งเดียวไปเลย มาเทรวมแล้วพริกใส่ต่อเหยาะพริกทีเด็ดคือพริกตัวนี้นี่แหละ ขยับอันนี้ รู้เรื่อง โอ้โห มันไม่มันไม่ได้เผ็ดอย่างเดียวอ่ะมันมีรสชาติด้วยแล้วนี่ไข่ เป็นลูกๆมา ลุยฮะ โคตรเดือดอ่ะ ร้านนี้ ไม่มีผิดหวัง ลุยครับ มันมากกว่าเท่านี้นะ ร้านนี้สุดยอดโคตรเฉียบเลย